โอ้ยยัดแค่ตัว A 5แถวโอ้ยเบิ่มไป600โอ้โห big win เย็ดแค่
Everybody get your fucking hands up.
วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย PG นะนะซึ่งตัวนี้นะครับยังไม่เข้ามาให้เล่นเงินจริงนะฮะตัวนี้ก็จะอยู่ในโหมด demo เช่นเคยนะครับผมนะชื่อเกมมีชื่อว่า Cocktail Night นะฮะ มา เราจะมาดูกันนะครับผมนะสำหรับตารางการจ่ายนะครับ โอเค ตารางการจ่ายนะผมนะก็จะประมาณนี้กันเลยนะ มัน เหมือนเกมหลายๆเกมในค่าย PG นะครับผมนะ รูปแบบเกมก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตารางการจ่ายก็เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่า มันจะแตกต่างออกไปตรงที่ว่า แต่ละเกมมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ นะ มา ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Y นะครับนะ Y ก็ บอกไม่ถูกว่ะเพื่อนคล้ายๆเกม Jurassic Kingdom นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะ bet สูงสุดอยู่ที่20 บาทนะครับ ถ้าเกมตัวเกมนี้มันเข้า ให้เล่นกันจริงผมว่า น่าจะสามารถซื้อ free spin ได้นะ ผมว่าเกมตัวนี้ซื้อฟรีเกมได้อยู่แล้วล่ะ นะ ไป วันนี้เราจะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับ โอ้โหกูรู้ว่าจะเข้าไอ้บ้าเลย มา สวย มา พูดถึงสีสันของตัวเกมนะครับนะผมว่าสีสันนี่สวยใช้ได้เลยนะครับ ออกไปทางแนวปาร์ตี้ปาร์ตี้นะฮะ มา เย็ดเค สวยเป็นวายสวยมาดิ มาคูณ2มา เคมีนะแถวที่3ไป demo ขึ้นมาละ ไปต่อครับผมเพื่อน ก็ไม่เข้าอีกนะ ไป เอ้ย แม่กว่าจะเข้า โอ้มีวายมาแต่ไม่ได้ใช้วายแล้ว บาย มาเดี๋ยวกดเทอร์โบเลยแล้วกันนะคูณ2ไปสวย มา ไป สวย มา สวย5แถว ไป เย็ดแค่ เย็ดแค่คูณ4ไอเชี่ยวายรวมมาได้ด้วย คูณ2สวย มา โอ้โหคูณ4คูณ6คูณ8กำลังจะมานะเพื่อนนะ ไป เราจะจัดแบบเร็วๆเลยนะเพื่อนนะ มาสวย ไป มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า free game มันจะเข้าหรือเปล่านะเพื่อนๆนะเข้าง่ายเข้ายากนะ แต่ผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกผมถามว่า demo มันอาจจะเข้าง่ายก็ได้นะพอเงินจริงอาจจะไม่เข้าก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ มาดิคูณดี4โอ้โหคูณไหลรัวๆนะ มา โคตรสวยแต่ยอมรับจริงๆว่าตัวเกมสวยจริงนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้นะฮะPG มันออกแต่ละเกมมานะ สวยทุกเกมนะครับเกมค่าย PG อ่ะ แต่ว่า ก็ต้องยอมรับนะฮะแดกทุกเกม <laughs> มา แดกเกมใหม่นี่แม่งแดกตัวดีเลยนะ ไป เย็ดเช่สวย มาดิ สวย ไป มา ไปต่อละกัน มาดิ ก็ไม่เท่าไหร่นะผมมองละ ก็ไม่เท่าไหร่นะ scatter ก็ ลงยากพอสมควรเลย มา ไป เด็ดแค่ ยังไงจังหวะนี้ มา เฮ้ยไม่มีตัวแตกเลยเหรอวะ วันโหมดเพื่อนมา จะได้เข้าหรือเปล่ามีแค่2ช่อง ผมว่าแล้ว เข้ายากที่หาย มา สวย เย็ดแค่จังหวะนี้ยังไง ไป มา โอ้โห โอ้โหไหลรัวๆครับผม ไหลรัวๆ แค่ด้วยสวยมามีวายมาอีก เย็ดแค่มาดิวายต่อเนื่องไป โอ้โห ถามว่าแตกดีไหมก็ สำหรับผมผมว่าโอเคนะ โอเคเลยแหละเพื่อนนะ โอเค มา วันโหมดอีกรอบครับผม มาดิวันโหมดอีกรอบนึงอีกสักรอบอีกสักรอบ โอ้โหมาขนาดนี้ เค scatter ก็ไม่ต้องเอาลงมาก็ได้นะเพื่อนนะจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาให้กูลุ้นหรอกนะฮะ มา <laughs> โอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ มา มาดิมาดิสวย มา ไป มายังไงจังหวะนี้โอเคได้อยู่ได้อยู่ มามา เออ มา โอ้โห รอ scatter เดียวนะเพื่อนนะจังหวะนี้ เออมาสวย ขอแค่เข้า free game นะ จะมารีวิว free game ให้ดูนะฮะ จะมารีวิว free game แล้ว free game แม่งหาอย่างยากเลยเพื่อนเลย โอเค มา ไปต่อครับผม ก็ยังไม่มีนะ free game แต่ได้5เอ้ย5แถวออกบ่อยอยู่3รอบติดอะเพื่อน5แถว มา ไป มา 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 มาดิเย็ดเค วาย2แถวอย่างงี้ยังไงคูณ4ไปดิ200จังหวะนี้ ได้สวยกันเลยทีเดียวเชียวมา โอเค วายมาเอ้ยแต่ ผมพูดถึงนะฟีเจอร์วายอ่ะมันออกบ่อยมากเลยนะเพื่อนนะ ดูดิ ดูดิ ส่วนใหญ่จะแตกดีนะฮะ เนี่ย คอมโบก็ใช้ได้นะเพื่อนนะ มา ไป เย้แค่ มา ไปต่อไปต่อ ใส่แบบเร็วๆเลยนะ ใส่แบบไม่ยั้ง ไปเพราะว่าไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะมันเป็นเงิน demo อยู่แล้วนะฮะ มา มันเป็นแบบทดลองเล่นนะฮะ demo ที่มาเล่น demo เพราะว่ามันยังไม่เข้าเงินจริงนะเพื่อนๆนะ ไปไป มามา ไป ไปสวย มา โอ้โห free game เข้าโคตรยากเลยกว่าจะได้เข้า มา โอ้โห นี่ต้องเล่นอีกนานแค่ไหนเนี่ยกว่า free game จะเข้าเนี่ยเพื่อน โอ้โห ยังไม่เข้าให้กูอีกเหรอ ยอมรับว่า scatter โอ้โหกว่าจะลงมาลงยากจริงอะ นะ ไป สวย มามามา มามา มาดิ สวย ไป อย่าว่าแต่ free game เลยนะ big win ก็ยังไม่เห็นเลยตอนเนี้ย แต่ว่า combo มันได้อยู่นะ combo มันไหลดีอยู่นะเพื่อนนะ มา สวย มา โอ้โห อุ้ย เกินไปหรือเปล่า เอ้ย โอ้โห คลิปนี้จะกี่นาทีครับเนี่ย มา อ้าว ลงจนได้ครับผม แม่งเอ้ยกว่าจะมา เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะ free game มันจะเป็นไงโอ้ย free game เป็นอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง สวยสวย โอ้ยยังแค่ตัว A 5แถวโอ้ยเพิ่มไป600โอ้โห big win เย็ดแค่ โคตรสวย บอกเลยว่าโคตรสวย มา mega win นะฮะ ดูทรงแล้ว mega win สวยกว่า big win อีก มา สวย มานี่ คูณ6มา อ่ะคูณ6ยังไม่มา ตัวคูณล็อกอยู่เหมือนกันนะเหมือนเกมไดโนเสาร์เลยนะเย็ดแค่คูณ14มาดิตัวคูณรวมกัน มาดิ โอ้โห602 บาท มา จัดไป โอ้ยัง บอกเลยว่าเพลงอย่างดังอะ ลดเพลงมาลงหน่อยก็ได้มั้ง มา ไป เอาหมดแล้วเหรอ กูเผลอแป๊บเดียวเองเผลอไปลดเสียงเกม นะเผลอไปลดเสียงเกมทีเดียว เอาเกมจบแล้วเหรอ ไอเชี่ย อ่ะโอเค โอ้โห อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็ขอจบ รีวิวเกมไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอย้ำนะฮะว่าที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่ามันยังเป็นโหมด demo อยู่นะครับนะเป็นทดลองเล่นนะฮะเผื่อใครได้หลายคนนะครับ ที่ยังไม่รู้นะเรามาเมนว่าผมยังเล่น demo อยู่นะครับ ก็มันยังไม่เข้าเงินจริงอะครับน้องๆน้องๆก็อย่าอวดฉลาดมันมากนะครับนะโอเคยังไงก็คลิปนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ